สวัสดีครับ พบกับเซลล์นบอีกแล้วนะครับ วันนี้นบจะพามาดูตัว Corolla Cross ที่แต่งเป็น GR-Sport นำตัวเริ่มต้นราคา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท มาแต่งเป็น GR-Sport ตัวล้านสอง แต่งแบบไหนเดี๋ยวนบพาไปชมครับ ตัวนี้คือตัว Corolla Cross ตัวเริ่มต้นนะครับ หนึ่งจุดแปด Sport เป็นเครื่องเบนซินธรรมดานะครับ กระจังหน้านะครับ ด้านหน้าเนี่ยโลโก้เขาจะเป็นโลโก้แบบตัวเดิมนะครับ ยังไม่ได้ตกแต่งตัวโลโก้นะครับ กระจังหน้าเดิมนะครับ แล้วก็จะเพิ่มไฟตัดหมอกมาแล้วตัวใหม่จะเพิ่มไฟตัดหมอกนะครับ ไฟตัดหมอกจะอยู่ด้านล่าง แล้วก็ไฟตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดที่เปลี่ยนไฟเป็นแบบ แอล อี ดี มาแล้วเรียบร้อยนะครับ ตัวด้านข้างลายล้อแม็ก ลายล้อแม็กก็เป็นลายเดิมที่มาจากโรงงานนะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ก็คือยังไม่ได้แปลงหน้ายังไม่ได้เปลี่ยนล้อแม็กนะครับ แล้วก็ตัวกระจกมองข้างยังไม่ได้ทำสีเป็นสีดำสปอร์ตนะครับ หลังคาเป็นหลังคาสีเดิมนะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถตัวนี้สีขาวหลังคาเป็นสีขาวนะครับ ตัวนี้เป็นตัวด้านท้ายของตัว Corolla Cross นะครับ เป็นรถแฮชแบ็กห้าประตูนะครับ คาดเอวเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ โลโก้แก้วเป็นแบบธรรมดานะครับ คันนี้เป็นคันที่ตกแต่งแล้วเรียบร้อยนะครับ เราเปลี่ยนกระจังหน้าทั้งเซตเลย เปลี่ยนกระจังหน้าทั้งหมดเป็นแบบ GR-Sport เลยครับ ตัวนี้เพิ่มตัวโลโก้แก้วเข้ามาด้วยนะครับ สวยงามมากตัวนี้ แล้วก็มีโลโก้ GR-Sport ติดให้ลูกค้าด้วยนะครับ ตัวไฟตัดหมอกก็เปลี่ยนยกเซตมาอยู่เป็นเซตเดียวกับกระจังหน้าตัวด้านข้างตรงนี้นะครับ ไฟหน้าไฟตัดหมอกเป็นแบบ แอล อี ดี ครับ ตัวใหม่ตัวนี้สวยงามโดดเด่นมากครับ ตัวนี้เราเปลี่ยนล้อนะครับ เปลี่ยนแค่ตัวแม็กนะครับ ส่วนยางใช้ยางเดิมติดตัวรถ แม็กตัวนี้เป็นลายของเป็นลายซากุระของตัว ซี เอช อาร์ นะครับ ตัวนี้สวยงามมากขึ้น แล้วก็ตัวกระจกก็ทำสีเป็นสีดำสปอร์ตให้นะครับ หลังคาดำคันนี้เป็นแหลบหลังคาดำนะครับ มีแบบแหลบหลังคาและพ่นสีหลังคาจากโชว์รูมนะครับ ตัวนี้ ตัวกาบข้างนะครับ ตัวนี้ตกแต่งกาบข้างเป็นลาย Corolla Cross มาให้แล้วนะครับ ทั้งสองข้างเลย สวยงามมากขึ้นครับ ด้านท้ายของตัวรถมีตกแต่งมาเพิ่มนะครับ ก็คือทำสีตัวคาดเอวด้านท้ายเป็นสีดำสปอร์ตแบบนี้ครับ สวยงามมากตัดกับสีขาวมุกนะครับ แล้วก็ติดโลโก้ตัว GR-Sport มาให้ลูกค้าด้วยนะครับ ส่วนด้านท้ายเดี๋ยวนบเปิดตัวนี้ให้ดู ตัวนี้ทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยด้านในนะครับ เก็บสัมภาระจุสัมภาระได้เยอะ แล้วก็มีแผ่นกั้นห้องสัมภาระท้ายด้วยเราสามารถเปิดได้นะครับ ตัวนี้อ่าหรือว่าจะแกะสลักตัวนี้ออกเลยก็ได้ครับอ่าเพื่อที่เราจะพับเบาะขนของด้านหลังนะครับ แบบนี้ ตัวนี้เป็นจุดเด่นของตัว Corolla Cross แบบแฮชแบ็กห้าประตูครับ ตัวนี้เป็นด้านในภายในของตัวรถนะครับ ตัวเบาะนะครับ เป็นเบาะหนังเกียร์ออโต้ ซี วี ที นะครับ ตัวนี้พวงมาลัยสามารถปรับขึ้นลงได้ แล้วก็มีหน้าจอแบบสัมผัสทัชสกรีนนะครับ ระบบฟังก์ชันการใช้งานครบครับตัวนี้ คันนี้นะครับแต่งตัว bi-sport มาด้วยนะครับ การแจ้งเตือนขณะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ แจ้งเตือนจากรถคันด้านหลัง เราจะเห็นจากกระจกมองข้างซ้ายขวานะครับ ตกแต่งมาเพิ่มเติมครับ ตัวนี้ไฟจะกระพริบนะครับ เวลาแจ้งเตือน หากลูกค้าคนไหนสนใจตัว Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Sport เบนซิน สามารถทักหาเซลล์นบได้เลยนะครับ นบมีโปรโมชั่นดีๆ เสนอลูกค้าแน่นอน เป็นแบบตัวนี้เดิมๆ และแปลงเป็น GR Sport หากลูกค้าบอกว่าทักมาจากช่อง YouTube นะครับ นบฟรีแปลงหน้า GR Sport แบบนี้ให้ลูกค้าเลย สวยโดดเด่นไม่ซ้ำใครแน่นอนครับ ลูกค้าสามารถแอดไลน์หรือโทรตามเบอร์นี้นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า หก สาม เก้า ห้า หก หนึ่ง เซลล์นบยินดีให้คำแนะนำนะครับ วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ